สวัสดีเพื่อนๆชาว ครีเอเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้ตื่นนอนเสร็จก็ ออกกำลังกายเบาๆอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ อาบน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย ก็ พาเพื่อนๆมาดู การปลูก บวบเหลี่ยมนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือบวบเหลี่ยม นี่คือเมล็ดเขานะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูก เราก็แช่น้ำไว้ก่อน อันนี้คืออุปกรณ์ ผักสวนครัวที่เก็บเมื่อปีก่อน อันนี้ก็จะมีมะละกอนะคะ มะละกอ เนี่ยค่ะ มีใบยมมะละกอ อันนี้ผักกาดสร้อย อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดดำ เนี่ยค่ะ คือ เราจะผึ่งไว้ อันนี้ก็ ต้น ต้นถั่วแฮ ที่ใช้กินกับเมี่ยง อันนี้ ถั่วพูนะคะ ถั่วพูเมล็ดถั่วพูแห้ง เริ่มปลูกแล้วแหละ อันนี้แคค่ะ นี่ก็พวกผักกาดแตง เนี่ยค่ะ อันนี้อัญชัน อันนี้มันแก้ว เดี๋ยวจะลองปลูกใส่กระถางดูนะคะ ใส่กระถางใหญ่ๆ เพื่อเขาจะได้ ขยายตัวได้ดี พวกนี้ก็เป็น แตงไทย แตงไทย พวกผักกาด กัดสร้อย เนี่ยค่ะ เราจะเก็บไว้อย่างเงี้ย อยู่ในโกดังอีกเยอะ ก็คือเก็บไว้ปลูก ทีนี้เมื่อเราแช่น้ำแล้วนะคะ เราแช่น้ำเมล็ดเขาแล้ว ทีนี้เรามาดูที่เขางอก งอกไวมาก เข้าไปดูกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ เมื่อเราแช่น้ำแล้ว เราก็เอามาลงกระถาง พอเขางอกขึ้นมาอย่างนี้เราก็เอาไปลงกระถางใหญ่ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ ส่วนนี้ก็คือพริกที่ใส่กระถางไว้นะคะ ตอนนี้ก็ร้อยกว่ากระถางแล้ว ถ้าเขา โตมากกว่านี้เราก็ค่อยเด็ดยอดนะคะ นะคะ ถ้าเขาโตเขาสูงกว่านี้เราก็ค่อยเด็ดยอดตรงนี้เนี่ยค่ะ เด็ดเขาก็จะแตกทรงพุ่ม เดี๋ยวจะเด็ดให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เขาก็จะแตกยอดทรงพุ่ม เขาจะไม่สูง แต่เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาไป ทีนี้เรามาดู อ่าอย่างอื่นด้วย ตรงนี้ก็คือแซคคิเลนต์หรือว่าพืชอวบน้ำนะคะ ที่ปลูกไว้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราจะวางเขาใส่ตรงนี้ เขาก็จะเกิด เนี่ย เขาก็จะเกิดขึ้นมา และมีรากเนี่ยค่ะ หนึ่ง หนึ่งกลีบ หนึ่งกลีบก็คือหนึ่งต้น เนี่ย เรา เราเห็นเขาแก่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็เด็ดออกมา เด็ดออกมาเลย ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหน เราก็วางไว้อย่างเงี้ยค่ะ วางไว้อย่างเงี้ย วางไว้ ในกระถางเล็กกระถางน้อย หรือว่าในถาดเหลี่ยมแล้วแต่ที่เราสะดวก แต่ไม่ต้องรดน้ำมากนะคะ เนี่ยวางไว้เลย เขาก็จะเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ยก็คือเขาเกิดใหม่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราแค่วางไป เขาก็จะเกิดขึ้นมา อันนี้คือต้นกระถินมั้งตัวเนี้ย คือเราจะวางผสมกันไปเลย เผื่อเขางอก หรือเผื่อเขาเกิดแล้วค่อยแยกใส่กระถาง เนี่ยค่ะ เขาก็จะงอกของเขาไปตามธรรมชาติ หนึ่งกลีบดอกก็คือหนึ่งต้น เราเด็ดมาเราก็วางเลย ง่ายๆ เหมือนต้นนี้ก็เหมือนกัน เจลลี่บีน เจลลี่เนี่ย เราก็วางลงเลย วางลง แล้วแต่เราจะวาง วางลงเขาก็จะเกิด เนี่ย เขาก็เกิดไปในพื้นที่เขาร่วงลง ปลูกง่ายค่ะ เดี๋ยวไปดูผักชนิดอื่นด้วยนะคะ นี่คือผักอีตูนะคะ ผักอีตูเนี่ยก็คือได้ได้ทำการเด็ดยอดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เขาก็จะแตกยอดออกมา เนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกยอดออกมา ออกมาแบบ ได้สมมติว่าหนึ่งยอดเขาก็ออกมาสองสามสี่แล้วแต่ กะเพราก็เหมือนกัน ถ้าเราเจอเขาแก่อย่างนี้นะคะ เด็ดเลย เด็ดยอดทิ้งเลยค่ะ เราจะไม่ให้เขาแก่ ถ้าเขาเป็นดอกเขาจะแก่เนี่ยค่ะ เด็ดยอดตรงนี้เลย เราจะไม่ให้เขาแก่ เขาก็จะแตกออกมาตามยอดอย่างเงี้ยค่ะ แตกยอดออกมา เนี่ยเพื่อนๆสังเกต เขาจะแตกยอดออกมาเป็นทรงพุ่มสวยมาก เราไม่อยากให้เขาแก่ เราก็เด็ดยอด เนี่ย แตงก็เริ่มออกดอกแล้ว อันนี้ต้น ต้นยะนางนะคะ ต้นเยลลี่ ยะนางเยลลี่ อันนี้ก็ชะพู อันนี้ก็คือมะรุมนะคะ มะรุมเด็ดเลย เนี่ยค่ะ เด็ดแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมา ยิ่งเด็ดยิ่งแตก อันนี้ก็คือ ผักที่หว่านไว้นะคะ เริ่มเกิดแล้ว เมื่อได้น้ำได้ปุ๋ยก็เริ่มเกิดแล้ว แต่เสียอย่างเดียวนะคะ อันนี้จะมีหนอนหนอนดำ เนี่ยค่ะ หนอนดำเยอะมาก เนี่ย เขาก็จะไต่ขึ้นไป เลื้อยขึ้นไป เราต้องหาไม้ ค้ำไม้ยึดให้เขา แต่ตอนนี้ยังไม่ทำ รอแฟนกลับมาก่อน เนี่ยค่ะ ถ้าเราเด็ด ถ้าเราเด็ดยอดเขาปุ๊บ เขาก็จะแตกขึ้นมายอดใหม่ อันนี้ก็เริ่มเลื้อยแล้ว เนี่ยค่ะ เริ่มเลื้อย เริ่มเป็นแตง ถ้าใบไหนเขาไม่ ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ย เราเด็ดออกเลยนะคะ เนี่ย เขาก็เริ่มแล้ว เริ่มขึ้นเถาแล้ว เขาก็จะเลื้อยขึ้นไป ปลูกทุกอย่างค่ะ ปลูกทุกอย่าง อันไหนรอดก็กิน อันไหนตายก็เอามาปลูกใหม่แค่นั้นนะคะ คือเป็น เป็น เป็นความพยายามของ ของเรา เราชอบอะไรเราก็ปลูกอันนั้น นี่ก็คือมะเขือพวง มะเขือพวงทำไมไม่มีใบ เพราะเราได้ตัดใบเขาออก เราตัดใบเขาออก เขาจะได้แตกกิ่งใหม่ อย่างนี้นะคะ หนึ่งใบหนึ่งกิ่งก็จะออกมาแล้วก็ทรงพุ่ม ถ้าเขาสูงมากเราก็ตัด ตัดออก ตัดยอดเขาออก เขาก็จะแตกทรงพุ่มใหม่ แล้วก็เกิด เกิด เกิด อ่า ลูกดก ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเราเด็ดแล้วนะคะ เราเด็ดแล้ว แต่ก็มี หนอนผีเสื้อลงเยอะอยู่นะ เพราะว่าเราสามารถเห็น เห็นอุจจาระน้อง เห็นขี้ เห็นขี้นก ขี้ ขี้หนอน อืม ประมาณเนี้ยค่ะ เหลือก็กิน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าเขานี้เราก็เด็ดเลย เด็ดยอดเลย เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผักชีก็จะขึ้นมาละเต็มเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆดูสวน เรามี สิ่งที่ มีพื้นที่เราก็ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็น้อยหน่านะคะ น้อยหน่า กำลังขึ้นดอก เล็กๆน้อยๆแต่ก็ภูมิใจ เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่คือบวบนะคะ บวบที่เรา เพาะไว้เขาเริ่มงอกแล้ว นี่ก็พริกค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บ วันนี้มีลูกค้าบุ๊ก ไปทำงานก่อน เนี่ยค่ะ เยอะทุกสิ่งทุกอย่าง ลงมือทำ ลงมือทำคือคำตอบ อยากกินอะไรอยากทำอะไรเราก็ทำ มีสวนน้อยๆหลังบ้าน สมุนไพรไทยมีหมดทุกอย่างค่ะ อ้อย อันนี้ก็มิ้นท์เนี่ยค่ะ มีทุกอย่าง โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุข รวยๆทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ